สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Ghost สัมผัสสยองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะนำเสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด หมายเลขที่ สิบเอ็ด นะครับ ในชื่อตอนที่ว่าผีสาวคอยาวของญี่ปุ่น เธอคือใครนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้เห็นแล้วล่ะนะครับ ตามภาพยนตร์การ์ตูนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับผีสาวคอยาว แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าที่มาที่ไปของผีสาวคอยาวของญี่ปุ่นนะครับ เธอเป็นใครกันแน่ วันนี้รายการ Ghost สัมผัสสยองโดย Assavarak Channel นะครับ ก็จะนำเสนอในเรื่องนี้นะครับ ย้อนความไปในสมัยเอโดะนะครับ ในช่วงนั้นมีข่าวลือหนาหูถึงเรื่องของผีสาวคอยาว ที่มักจะออกล่าเหยื่อที่เป็นชายหนุ่ม และผีสาวก็จะทำการดูดพลังชีวิตของเขาไปจนหมดสิ้น ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ก็เกิดมีชายหนุ่มมากมายที่ถูกพบเป็นศพ และพบว่านอนตายตัวแข็งทื่ออยู่ในบ้าน ชาวบ้านต่างพากันตามหาตัวผีร้าย และกล่าวหาว่าสาวใช้ของบ้านเศรษฐีผู้หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นผีคอยาว ที่มาดูดวิญญาณเจ้าของบ้านจนสิ้นใจตาย เรื่องอื้อฉาวนี้ส่งผลให้คนในบ้านเกิดความอับอายเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามสาวใช้คนดังกล่าว ก็ยังปฏิเสธว่าตัวเธอเองนั้นไม่ใช่ผีสาวคอยาวอย่างที่ใครกล่าวหากัน เศรษฐีคนดังกล่าวต้องการสืบหาความจริง จึงพยายามพิสูจน์ข้อสงสัยตามที่เพื่อนบ้านได้ให้คำแนะนำไว้ เมื่อตกดึกเขาก็แอบย่องไปที่ห้องนอนของสาวใช้ผู้นั้น เมื่อไปถึงก็พบว่าเธอกำลังนอนหลับอยู่อย่างปกติ หลังจากที่เขาจ้องมองดูเธออยู่สักพัก ก็ยังไม่พบสัญญาณของความผิดปกติแต่อย่างใด เศรษฐีจึงตัดสินใจนะครับ ถอดใจและหันกลับไปนอน แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดกลุ่มควันประหลาดล่องลอยออกมาจากคอของสาวใช้ผู้นั้น ควันประหลาดเริ่มจับตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดภาพที่เศรษฐีเห็นก็ทำให้เขาตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อกลุ่มควันหายไปคอของสาวใช้คนนั้นก็ยืดยาวขึ้นมาอย่างแสนประหลาด สาวใช้ไม่ทันรู้ตัวว่าเศรษฐีผู้นั้นกำลังแอบมองตนอยู่ จึงได้ยืดคอยาวลอยออกไปจนสุดเพดานห้อง จากนั้นก็สอดสายสายตาไปทางขวาและซ้าย หันซ้ายเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นเธอก่อนที่จะใช้ลิ้นเลียริมฝีปากอย่างหิวโหย และพุ่งคอยาวออกไปที่ประตูหน้าต่างเพื่อออกล่าเหยื่อ เศรษฐีรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากต่อภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า จึงรีบวิ่งหนีไปที่ห้องนอนและคลุมโปงอย่างรวดเร็ว พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็พบว่ามีหนุ่มชาวนาคนข้างบ้านสิ้นใจตายแบบไม่ทราบสาเหตุ และมีชาวบ้านออกมามุงดูเหตุการณ์กันอย่างวุ่นวาย เศรษฐีตัดสินใจเดินทางไปดูศพของชายผู้นั้น ซึ่งศพของชาวนาหนุ่มนอนตายตาเหลือกและมีผิวซีดเซียว เขารู้สึกตกใจกับภาพเหตุการณ์ที่ตนเห็นเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก ด้วยความกลัวสาวใช้เศรษฐีจึงตัดสินใจไล่สาวใช้คนนั้นออกจากคฤหาสน์ในทันที เมื่อสาวใช้คนนั้นรับรู้ว่าเศรษฐีไล่ตนออก ก็รู้สึกกังวลใจนะครับ เกรงว่าเศรษฐีน่าจะไปล่วงรู้ความลับว่าเธอมีว่าเธอก็คือผีคอยาว แต่ก็ต้องยอมเก็บข้าวของออกจากบ้านเศรษฐีอย่างไม่พอใจเท่าไรนัก ซึ่งนี่ก็คือตำนานที่กล่าวถึงเรื่องผีคอยาว หรือว่าที่เรียกกันเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าโรคุโรคุบิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปีศาจผีที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง และยังมีตำนานกล่าวเล่าเพิ่มเติมมาอีกนะครับว่าส่วนใหญ่โรคุโรคุบิจะมีแต่เพศหญิง ซึ่งจะต้องเป็นหญิงที่มีหน้าตาสะสวย ทั้งนี้ก็เพราะพวกเธอต้องใช้ใบหน้างามๆในการตบตาผู้คนในเวลากลางวัน ส่วนในตอนกลางคืนก็จะยืดคอยาวออกไปเที่ยวออกหาเหยื่อนั่นเอง ซึ่งเหยื่อของผีสาวก็จะเป็นชายหนุ่ม เพื่อที่จะให้เธอได้สูบพลังวิญญาณของเพศตรงข้าม ทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยมากขึ้น แต่ในบางตำนานก็กล่าวเอาไว้ว่า จริงๆแล้วผีคอยาวไม่ใช่ภูตผีปีศาจ แต่เป็นการถอดวิญญาณที่เกิดความผิดพลาดต่างหาก ทำให้มีเพียงแต่วิญญาณในส่วนของลำคอเท่านั้นที่สามารถยืดยาวออกไปหาเหยื่อได้ ส่วนในบ้านเราผีที่คล้ายกับโรคุโรคุบิมากที่สุดก็คงจะเป็นผีกระสือนั่นเองนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Ghost สัมผัสสยองนะครับในตอนที่ สิบเอ็ด เรื่องราวของผีสาวคอยาวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการ Ghost สัมผัสสยองกันได้ใหม่ในตอนที่ สิบสอง ในครั้งหน้านะครับ ก็มาลุ้นกันว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญของประเทศใด และเป็นเรื่องใดกันแน่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามจะเจอกันได้ใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ